สวัสดีครับพี่น้องแฟนเพจแจ้งข่าวเตือนภัยปลวกแดงนะครับผม นะครับได้รับแจ้งจากศูนย์สั่งการกู้ภัยปลวกแดงนะครับมีอุบัติเหตุบนถนนสามสองสี่ห้าตำบลปลวกแดงอำเภอปลวกแดงจังหวัดระยองนะครับ อ่าสี่แยกลุงอุ้ยปลวกแดงนะครับผมในที่เกิดเหตุนะครับเป็นรถยนต์กระบะกับรถยนต์กระบะนะครับผม นะครับกู้ภัยปลวกแดงตรวจสอบแล้วนะครับ ไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บนะครับผู้ขับขี่ได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยนะครับผมนี่ครับ ล้อของรถยนต์ อ่าเชฟคันนี้นะครับ รถยนต์ฟอร์ดคันนี้นะครับนู่นกระเด็นไปนู่นเลยนะครับผม กระเด็นออกไปนู่นเลยนะครับ ผู้ขับขี่ทั้งสองฝ่ายได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยนะครับผมผู้ขับขี่ทั้งสองฝ่ายได้รับบาดเจ็บเล็กน้อย นะครับก็เป็นกำลังใจให้นะครับผมผู้ ผู้ขับขี่นั้นได้รับความปลอดภัยอย่างมากที่สุด นะครับพี่น้องประชาชนระมัดระวังนิดนึง นะครับเดี๋ยวจะเกิดอุบัติเหตุซ้ำซ้อนนะครับผม ให้สังเกตแสงไฟวาบๆของพี่ๆอาสากู้ภัยปลวกแดงนะครับ นี่ครับ ล้อหักเลยนะครับส่วนพี่ชายได้รับความปลอดภัยนะครับไม่ได้รับบาดเจ็บนะครับฟอร์ดคันนี้นะครับฟอร์ดสีดำนะครับผมแล้วก็เชฟ สีขาว นะครับ กลางสี่แยกไฟแดงเลยนะครับ นี่ครับผม ก็เป็นกำลังใจให้ทั้งคู่นะครับได้รับความปลอดภัย นะครับ
ลงมาเสียหายแล้วลอกเราอีก
นี่นะครับผมเชฟคันนี้ก็ได้รับความเสียหายด้านข้างนะครับ ขับเคลื่อนไม่ได้นะครับผม ก็เป็นกำลังใจให้พี่ทั้งสองท่านได้รับความปลอดภัยอย่างมากที่สุดขอบคุณพลเมืองดีทุกท่านทุกนายขอบคุณพี่ๆอาสากู้ภัยปลวกแดงทุกท่านทุกนายด้วยนะครับที่ได้เข้าทำการช่วยเหลือ อุบัติเหตุในครั้งนี้ นี่ครับ บนสี่แยกลุงอุ้ยปลวกแดงนะครับตำบลปลวกแดงอำเภอปลวกแดงจังหวัดระยอง นะครับ พี่น้องประชาชนระมัดระวังนิดนึงนะครับเดี๋ยวจะเกิดอุบัติเหตุซ้ำซ้อนอยู่ณเวลานี้นะครับกลางสี่แยกไฟแดงแยกลุงอุ้ยปลวกแดง บนถนนสามสองสี่ห้าตำบลปลวกแดงอำเภอปลวกแดงจังหวัดระยองนะครับ ในที่เกิดเหตุกู้ภัยปลวกแดงตรวจสอบแล้วนะครับพบรถยนต์กระบะกับรถยนต์กระบะ นะครับไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บนะครับทั้งสองคันได้รับบาดเจ็บเพียงเล็กน้อยนะครับแต่กีดขวางเส้นทางการจราจรอยู่ณเวลานี้เพราะฉะนั้นอยากฝากถึงพี่น้องประชาชนได้ใช้ความระมัดระวัง นะครับ เดี๋ยวจะเกิดอุบัติเหตุซ้ำซ้อนนะครับผมค่ำคืนนี้เหตุเยอะมากๆนะครับ ค่ำคืนนี้เหตุเยอะมากๆไม่ว่าจะมาจาก จุดไหนนะครับผม เหตุต่อเนื่องเลยนะเวลานี้ใช้รถใช้ถนนด้วยความระมัดระวังนะครับ นะครับขับขี่ อย่าประมาทนะครับ ขณะนี้มีอุบัติเหตุนะครับบนถนนสามสองสี่ห้าแยกลุงอุ้ยปลวกแดงตำบลปลวกแดงอำเภอปลวกแดงจังหวัดระยองนะครับผม ในที่เกิดเหตุกู้ภัยปลวกแดงตรวจสอบแล้วนะครับผู้ขับขี่ทั้งสองฝ่าย ได้รับบาดเจ็บเพียงเล็กน้อยนะครับอยู่ระหว่างตกลงนะครับผม ก็ขอบคุณพี่ๆอาสากู้ภัยปลวกแดงขอบคุณเจ้าหน้าที่ตำรวจร้อยเวรสามศูนย์สถานีตำรวจภูธรปลวกแดงขอบคุณพลเมืองดีทุกท่านทุกนายด้วยนะครับที่ได้เข้าทำการช่วยเหลืออุบัติเหตุในครั้งนี้นะครับผม นี่ครับ เชฟคันนี้นะครับผม กับรถยนต์ฟอร์ดคันโน้นนะครับ โอ้โห ไม่รู้มากันยังไงนะครับผมแต่ปลอดภัยทั้งคู่ก็ดีใจนะครับผมนะครับ ทั้งสองฝ่ายได้รับความปลอดภัยนะครับไม่ได้รับบาดเจ็บนะครับผม บาดเจ็บเล็กน้อยเนาะ ทรงดีมากๆเลย ขนาดมอเตอร์ไซค์ล้มเองตอนนั้นก็โอ้โหเนาะเปิดหัว นะครับ นี่ครับเชฟคันนี้นะครับผม ขอให้รับความปลอดภัยทั้งสองฝ่ายนะครับผม เป็นอุบัติเหตุนะครับ รถยนต์นะครับกระบะกับรถยนต์กระบะนะครับผม ผู้ขับขี่ปลอดภัยทั้งคู่นะครับผมแต่ทรัพย์สินได้รับความเสียหายอย่างหนักนะครับ นี่ครับฟอร์ดคันนี้ล้อหลุดเลยนะครับล้อหลุดเลย แจ้งข่าวเตือนภัยปลวกแดงนะครับพัดนิวระยองนะครับผม และกู้ภัยปลวกแดงก็ขอเป็นกำลังใจให้นะครับ ทั้งสองฝ่ายนะครับผมได้รับความปลอดภัยอย่างมากที่สุด นะครับ นี่เดี๋ยวให้ดูล้อครับผมให้ดูล้อนะครับ เดี๋ยวให้ดูล้อรถยนต์ กระบะฟอร์ดนะครับผมขาด กระเด็นออกมานี่เลยนะครับขาด นี่ครับผม ขาดกระเด็นมานี่เลยนะครับ เอาละครับผมสุดท้ายนี้ผมน้องปี๊ดแจ้งข่าวเตือนภัยปลวกแดง พร้อมด้วยพี่ๆอาสากู้ภัยปลวกแดงพลเมืองดีทุกท่านนายจากลาพี่น้องแฟนเพจแจ้งข่าวเตือนภัยปลวกแดงไปก่อน ขอบคุณครับสวัสดีครับ